ใครคือคนที่มีความสุขที่สุด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Beginner Every Moment has just begun กับผมรัน ธีรัญญ์ มีชีวิตอย่างสดใหม่ได้ทุกขณะ เพราะทุกขณะเพิ่งจะเริ่มต้น มีงานวิจัยจาก Harvard เป็นงานวิจัยที่ใช้ระยะเวลายาวนานถึง 75 ปีเลย สิ่งที่ชัดเจนที่สุดที่เราได้จากงานวิจัย 75 ปี คือความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยให้เรามีความสุข สุขภาพดี และอายุยืน สิ่งสำคัญคือคุณภาพของความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด อันนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการเชื่อมโยงกันทางสังคม วันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่า Social Well being กันนะครับ การเชื่อมโยงกันทางสังคมช่วยเกื้อกูลชีวิตของเรายังไง เราลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรากำลังเล่นโยนลูกบอลกับเพื่อนๆอยู่กัน 3 คน โยนกันไปโยนกันมา เขาโยนให้เรา แล้วเราก็โยนให้เขา ทันใดนั้นครับ อยู่ดีๆเพื่อน2คนก็ไม่โยนบอลให้เราอีกเลย แล้วก็โยนกันเองเล่นกันเอง แล้วก็ปล่อยให้เรายืนมองเฉยๆ เราจะรู้สึกยังไงบ้างครับ ในอีกด้านหนึ่งของคำว่า social well-being ก็คือคำว่า social pain สำหรับ social pain ให้เราลองนึกถึงเด็กทารกที่อยู่ในอ้อมกอดของผู้ปกครองอย่างอบอุ่นกำลังรู้สึกได้รับความรัก ทันใดนั้นถ้าเด็กถูกใครสักคนดึงออกจากอ้อมกอดของผู้ปกครองที่แสนอบอุ่นนั้นนะครับ เด็กก็จะรู้สึกถูกพลัดพรากแล้วก็ร้องไห้ออกมาในทันที สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการเชื่อมโยงกันระหว่างมนุษย์สำหรับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า social well-being คำนี้มีความสำคัญมากครับ การได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม การได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยเป็นความสุขที่เป็นพื้นฐานของชีวิตมนุษย์เลยทีเดียวครับสำหรับ social well-being เนี่ยจะเกิดขึ้นในสังคมที่เกื้อกูล มีการรับฟัง ส่วน social pain เนี่ยจะเกิดขึ้นในสังคมที่เรียกว่าสังคมแห่งการกลั่นแกล้ง เต็มไปด้วยบทสนทนาที่โอ้อวด แล้วก็ลดทอนคุณค่าของคนอื่น เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้นนั่นเองนะฮะ สรุปอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมพูดถึงสังคมใน2แบบ ก็คือสังคมที่เกื้อกูล แล้วก็สังคมที่กลั่นแกล้ง คำว่ากลั่นแกล้งก็มาจากคำว่าบูลลี่นั่นเอง ซึ่งเหตุปัจจัยที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยไปบูลลี่คนอื่น นั่นก็เพราะว่าเขาขาดคุณค่าภายในตนเอง และต้องการที่จะให้คนอื่นเห็นคุณค่าของเขา เขาก็เลยไปลดทอนคุณค่าของคนอื่นนั่นเองนะครับ รวมถึงคนที่ต้องการอำนาจ พอบูลลี่คนอื่นแล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่กว่ามีอำนาจเหนือกว่า รวมถึงบางครั้งก็เกิดจากความประมาทพลาดพลั้งที่อยากจะสร้างเสียงหัวเราะให้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง การสร้างมุกตลกก็กลายเป็นว่าไปบูลลี่คนอื่นได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนั้นยังอาจจะเกิดจากความตั้งใจของการสร้างวัฒนธรรมแห่งความเกลียดชัง เพื่อที่จะให้กลุ่มให้พวกพ้องของตนเองนั้นรักกันมากขึ้น โดยการไปเกลียดชังกลุ่มอื่นคนอื่นนั่นเองครับ สำหรับประเด็นที่มักจะมีการบูลลี่กันทางสังคม ก็ได้แก่การเหยียดเพศทางเลือก หรือว่า LGBTQ+ การเหยียดทางเชื้อชาติ ศาสนา ความเชื่อ สีผิว เส้นผม รูปร่างหน้าตา แม้กระทั่งท่าทางที่เขาทำ สำเนียงที่เขาพูด วิธีการพูดคำพูดของเขา เช่น พูดจาล้อเลียน พูดจาทับถม หรือว่า body shaming เวลาเห็นคนอื่นทำอะไรผิดพลาดก็จะหัวเราะเยาะ เข้าไปคอมเมนต์เพื่อล้อเลียน หรือว่าการเข้าไปพูดให้ร้ายโดยอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้มีโอกาสหรือว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยเพียงพอที่จะชี้แจงความจริงนั่นเองนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงเห็นถึงปัญหาของการบูลลี่ในสังคมมานานแล้ว เพียงแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาพูด เพราะว่ายังไม่มีกำลังอย่างเพียงพอที่จะพูดออกไป และจะมีน้ำหนักสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ ข่าวดีก็คือ วันนี้ในสังคมของเราเริ่มมีการพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าท้อนะครับ ออกมาช่วยกันรณรงค์พูดถึงการบูลลี่ เพื่อที่จะลดทอนการบูลลี่ในสังคม เพื่อให้ทุกคนเกิดการตระหนัก แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เปลี่ยนผ่านสังคมแห่งการกลั่นแกล้ง ให้เป็นสังคมแห่งการเกื้อกูล สังคมแห่งการเกื้อกูลก็มีจุดที่แตกต่างชัดเจนล่ะครับ ก็คือเป็นสังคมแห่งการรับฟัง ซึ่งต่างจากสังคมแห่งการกลั่นแกล้ง ซึ่งเป็นสังคมแห่งการโอ้อวด ลดคุณค่าคนอื่น แต่สังคมแห่งการเกื้อกูลนั้น จะเป็นสังคมแห่งการรับฟัง แล้วก็เสริมสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น เราจะเป็นผู้สร้างสังคมแห่งการเกื้อกูลด้วยตัวเราเอง แล้วก็รวมพลังกับเพื่อนๆที่เข้าใจในสิ่งนี้เปลี่ยนผ่านสังคมแห่งการกลั่นแกล้ง สู่สังคมแห่งการเกื้อกูลนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแนวทางในการเชื่อมโยงกับสังคมหรือว่า Social Connection เทคนิคที่ 1 ชวนเพื่อนเก่าไปดื่มกาแฟกัน เราอาจจะลองคิดถึงเพื่อนที่เป็นคนที่มีบุคลิก มีท่าทีที่เป็นคนที่รับฟัง เพราะฉะนั้นก็ลองเช็คดูนะครับ ว่าเพื่อนคนไหนเป็นคนที่รับฟังแล้วก็พูดคุยเสริมสร้างคุณค่าให้ต่อกัน ก็อาจจะชวนกันออกมาดื่มกาแฟกันนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคที่1นะครับ เทคนิคที่2 การเรียนรู้สิ่งใหม่ การที่เราเปิดใจนะครับเข้าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราก็จะมีโอกาสพบเจอผู้ที่เรียนรู้ด้วยกัน อาจจะเรียนทักษะทางสังคม เรียนทักษะ soft skill เรียนทักษะการฟัง เรียนทักษะการทำอาหาร เรียนทักษะการถ่ายรูป สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้เราเจอเพื่อนๆที่มีความสนใจในสิ่งเดียวกัน ก็จะทำให้เราสามารถพูดคุยกันได้ง่าย แล้วก็มีโอกาสที่จะส่งเสริมคุณค่าซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ เทคนิคที่ 3 การเล่นกีฬา การเล่นกีฬานะครับ จะทำให้เราได้พบเจอคนที่เล่นกีฬาประเภทเดียวกัน จะมีบทสนทนาที่คล้ายกันใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการซ้อม อุปกรณ์การซ้อม การพัฒนาทางร่างกาย ความสนุกสนานที่ได้รับในแบบเดียวกัน ก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะสร้างสังคมแห่งการเกื้อกูลได้ง่ายนั่นเองครับ เทคนิคที่ 4 การเป็นอาสาสมัคร การเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครหรือว่าเป็นจิตอาสาเนี่ยจะช่วยให้เราได้พบเจอคนที่ตั้งใจจะมามอบสิ่งดีๆหรือว่ามาเป็นผู้ให้ให้กับสังคมนะครับก็จะมีโอกาสที่จะเจอคนที่มีแนวโน้มที่จะรับฟังแล้วก็ให้คุณค่าซึ่งกันและกัน แต่อย่าลืมนะครับในทุกๆสังคมที่เราเข้าไปร่วมเนี่ยถึงแม้เราจะตั้งใจอย่างดีเพื่อที่จะเข้าร่วมเชื่อมโยงทางสังคมเพื่อสร้างสังคมแห่งการเกื้อกูลแต่บางครั้งเราก็อาจจะเจอบางมุมบางคนนะครับที่ยังมีการบูลลี่กันอยู่บ้างอันนี้ก็ต้องเตรียมใจเอาไว้เพื่อให้เราสามารถที่จะมีกำลังไม่ท้อในการเชื่อมโยงทางสังคมเพื่อสร้างสังคมแห่งการเกื้อกูลนะครับเมื่อเราพบเจอเพื่อนๆที่ให้ความสำคัญกับการรับฟังและเกื้อกูลคุณค่าซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเราก็อาจจะติดต่อกันอย่างต่อเนื่องเอาไว้เพื่อชวนกันทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งนี้ก็จะทำให้ชีวิตเราเกิด Social Well-being หรือสุขภาวะที่ดีทางสังคมได้ครับ ใครคือคนที่มีความสุขที่สุดการเชื่อมโยงกับสังคมที่มีการเกื้อกูลกันมากกว่าจะเป็นสังคมที่กลั่นแกล้งกันก็จะช่วยให้เราเกิด Social Well-being หรือว่าเกิดความสุขขึ้นมาในชีวิตนั่นเองครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมวิดีโอนี้ครับ มีชีวิตอย่างสดใหม่ได้ทุกขณะเพราะทุกขณะเพิ่งจะเริ่มต้น The Beginner Every Moment has just begun กับผมรันธีรัญสวัสดีครับ